ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ ประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กุมภาถึง สิบห้า มีนา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ถ้าคุณรู้ในเรื่องของจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนของเรามีข้อดีข้อเสีย และก็มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรได้บ้างถ้าเรารู้เราก็จะได้วางแผนการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้อง ไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาที่อาจจะเจอปัญหาเจอวิกฤตที่เราไม่รู้ว่าเราจะก้าวเดินไปในทิศทางใดที่เป็นเรื่องดีสำหรับตัวเรา วันนี้เราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะมีรายละเอียดในเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุม <coughs> ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพระราหู แต่ดาวพระราหูเนี่ย เอ่อ เพิ่งจะโคจรย้ายเมื่อประมาณเดือนกันยาที่ผ่านมา แต่การโคจรย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ แปลว่าคุณจะมีสตอรี่ต่างๆที่มันจะมีโอกาสเกิดขึ้น ก็คือ หนึ่ง คุณจะต้องไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติอาจจะมีญาติป่วยญาติมีปัญหาญาติมีเรื่องหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องกลับบ้านไปเยี่ยมญาติหรือกลับไปดูแลคนในครอบครัวคนในเครือญาติของคุณก็ได้นะครับ ราหูตัวนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัย การปรับเปลี่ยนเรื่องที่อยู่อาศัย การปรับเปลี่ยนเรื่อง หน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกัน และราหูตัวนี้ก็หมายถึงในเรื่องของการที่จะมีทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องจะซื้อจะขายจะโอนเป็นของตนเองได้หมดเลย <coughs> ฉะนั้นสามเรื่องนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามองดูองค์ประกอบในช่วงนี้แล้วผมว่าเราอาจจะต้องไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในเครือญาติมากกว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องหรือต้องไปจัดแจงจัดการภารกิจสำคัญสำคัญนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้เชื่อมั่นว่าจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับมาโฟกัสในเรื่องของการงานดูบ้างหากคุณทำงานประจำหรือกินเงินเดือนผมว่างานของคุณตอนนี้ก็เป็นไปตามปกติยังไม่ได้มีเหตุหรือมีเรื่องปัญหาให้เกิดความรู้สึกเครียดหรือรู้สึกกังวลใจแต่อย่างใดผมว่าเรื่องงานของคุณยังโอเคอยู่ยังสามารถทำงานได้ต่อเนื่องอยู่แต่เข้าสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เชื่อมั่นว่าการงานของคุณจะมีในเรื่องของผลตอบแทนหรือรายได้ที่จะเข้ามาเหมือนต่อรองหรือว่ามีหัวหน้าเราหรือบริษัทนำเสนอในเรื่องนี้เกิดขึ้นหรืองานที่คุณทำ <coughs> อาจจะได้เม็ดเงินหรือผลตอบแทนในเรื่องของรายได้มากกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของคนที่ทำธุรกิจหรือทำอาชีพส่วนตัวงานของคุณตอนนี้ถือว่าลงตัวก้าวสู่ในโอกาสที่ดีมีสัญญาณบวกมากับตัวของธุรกิจของคุณแน่นอนเริ่มมีการเติบโตหรือมีการฟื้นในเรื่องของการงานนะครับ หากคุณยังทำธุรกิจเดิมอยู่ก็คิดว่ามีช่องทางและโอกาสในการที่จะทำรายได้เข้ามาแต่ถ้าคุณเปลี่ยนอาชีพใหม่หรือเปลี่ยน product ใหม่สามารถที่จะมีโอกาสที่จะมีเม็ดเงินหรือรายได้เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็เลยมองว่าคนที่ทำงานไม่ว่าจะกินเงินเดือนหรือทำธุรกิจส่วนตัวรายได้ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมีสัญญาณบวกที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินตำแหน่งการเงินของคุณตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ายังโอเคอยู่ยังหมุนยังหาได้อยู่และเผลอๆอาจจะมีโอกาสฟลุกๆที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือทำงานแล้วอาจจะมีค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นหรือยอดขาย target เนี่ยมันพุ่งกระฉูดมากเลยในช่วงนี้การเงินของคุณก็ยังพอที่จะใช้จ่ายหมุนเวียนในเดือนตุลาคมนี้ไปได้อย่างราบรื่นยังไม่ได้มีอุปสรรคหรือความเครียดความกังวลใจในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดถึงแม้วันนี้อาจจะไม่มีเงินมากพอแต่จังหวะและโอกาสที่จะหาเงินมาเอามาใช้จ่ายในครอบครัวยังมีช่องทางและโอกาสตรงนั้นอยู่การเงินของคุณในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมผมเลยไม่ค่อยห่วงไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่ถือว่าการเงินพอหาได้ยังพอหมุนได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งความรักของคุณเนี่ยแบ่งเป็น ช่วงที่ดีกับช่วงที่ไม่ดีมันจะมีเรื่องปะปนกันไปเอาเรื่องไม่ดีก่อนเพราะว่าความรักของคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีดีดักแล้วเนี่ยความรักของคุณตอนนี้ยังทรงๆยังไม่ดีหรืออาจจะยังมีติดขัดความรักของคุณอาจจะมีปัญหาความคิดความอ่านไม่ตรงกันหรืออาจจะมีความห่างเหินห่างไกลกันหรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้คุณกังวลใจและซีเรียสในเรื่องเรื่องนี้แต่ผมอยากให้คุณอดทนเพราะว่าตำแหน่งของดาวความรักมันเสียมาตั้งแต่เดือนกันยายนและยังเสียอย่างต่อเนื่องจนถึงกลางเดือนตุลาคมฉะนั้นความรักของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะต้องนิ่งหรือทำใจหรืออย่างน้อยก็อย่าไปโฟกัสในเรื่องนี้มากมายนักแต่เท่าที่ดูในดวงชะตาแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะโฟกัสแต่พอเข้าสู่ในช่วงเดือนตุลาคมเหมือนจะทำใจได้หรือเหมือนจะมีเรื่องอื่นที่ให้เราโฟกัสมากกว่าในเรื่องของความรักฉะนั้นช่วงนี้ผมอยากให้คุณทำใจร่มๆสักนิดหนึ่งถ้าคิดว่าคนที่คุณร่วมทุกข์ร่วมสุขมานานหลายปียังโอเคในมียังมีความดีหลงเหลืออยู่บ้างในความคิดของคุณให้โอกาสและรอเวลารอจังหวะผมมั่นใจว่าหลังจากพ้นกลางเดือนตุลาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องความรักมันน่าจะดีขึ้นหรืออย่างน้อยกลับมาพูดจากันอย่างมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าสำหรับคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับคนใหม่ๆตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าค่อยๆดูกันไปถ้ามีการพูดคุยในระดับหนึ่งแล้วจังหวะโอกาสและเวลาอาจจะยังมาไม่ถึงก็อดทนรออีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นหลังจากพ้นกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปแล้วปัญหาเรื่องของความรักมันน่าจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นคบเริ่มต้นคุยหรือมีเวลาเวลาในการที่จะ พบกันเจอกันหรือว่าเปิดใจซึ่งกันและกันผมเชื่อว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นแน่นอนแต่ขอให้ใจเย็นอีกสักนิดหนึ่งและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้เองนะครับส่วนในช่วงนี้เรื่องของโชคลาภก็พอจะมีโอกาสที่จะได้บ้างอาจจะได้มาจากในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าฟลุกๆที่เราจะได้เงินจากค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นหรือได้จากเงินลูกค้าบางส่วนโปรเจกต์โครงการงานใหญ่ๆที่มีโอกาสที่จะได้เงินมาบางบางส่วนนะครับคิดว่าในช่วงนี้การเงินและโชคลาภของคุณเนี่ยยังโอเคยังพอหมุนได้ยังพอหาได้อยู่ก็เลยไม่น่าจะซีเรียสและก็ไม่น่าจะวิตกในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็คือเอ่อเรื่องของบริวารหรือลูกน้องถ้าคุณมีอยู่ก็ต้องระวังเรื่องบริวารลูกน้องหรือลูกน้องอาจจะมีโอกาสที่ทำงานให้เกิดความเสียหายหรือลาออกกระทันหันทิ้งงานกระทันหันหรืออย่างน้อยทำงานแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่สั่ง ทำผิดนอกเหนือคำสั่ง ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของเอ่อเนื้องานนะครับ ก็ต้องสอดส่องดูแลควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าให้คลาดสายตา มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะต้องมาแก้ไขแล้วมันจะยากลำบาก แต่ถ้าไม่ใช่มีบริวารหรือลูกน้องอาจจะเป็นเรื่องบุตรก็ได้ ลูกหรือบุตรอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดี ดื้อไม่ตั้งใจเรียนหรือเกิดสภาวะไม่ดี เช่นมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วย ก็ต้องดูแลแล้วก็ เอ่อสอดส่องอย่าให้คลาดสายตานะครับ เพราะว่าถ้าลูกยังเล็กเนี่ยโอกาสที่จะเจอเรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุ เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆเลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโต สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจน เอาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องในระดับมืออาชีพ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงหรือในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ